ลงทุนไปเท่าไหร่
ถ้านับจาก day one ที่ผมเรียนจนถึงวันนี้ผมนั่งนับดูประมาณ17ล้านนะคุณช่วยทำให้มันกลับมาให้สวยเหมือนที่ฉันเคยรักมันวันแรกได้ไหมฉันอยากจะเห็นแบบอย่างนั้นนะเขามาด้วยความหวัง
ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรม จัด Meet and Greet แจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับน้องเอครับ น้องเอนี่ผมมีชวนเพื่อนๆไปเที่ยวที่ร้านเข้ามาแล้ว ร้านอะไรแนะนำหน่อย
Case and Time ครับผม
Case and Time จากที่ไปที่ พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ร้าน Case and Time เนี่ยผมก็ได้รับ feedback ค่อนข้างดีนะฮะวันนี้ก็เลยเชิญน้องเอเข้ามานั่งคุยด้วยนะ มีแรงบันดาลใจอะไรถึงมาเปิดร้าน Case and Time ครับ
คือตอนแรกเนี่ยผมเป็นแค่คน ชอบนาฬิกา
อืม
เริ่มซื้อนาฬิกาเบื่อขายนาฬิกา
อืม
คราวนี้เวลาแรงบันดาลใจก็คือพอเราไปส่งซ่อมอ่ะเหมือนกับเขาอาจจะ service ไม่ถูกใจเรา พอเริ่มไม่ถูกใจเราเราก็เลยแบบอยากจะมีความรู้อยากจะหาเรียน
อืม
ก็เลยเริ่มทีก็ หาว่าในเมืองไทยอ่ะมีที่ไหนที่แบบพอจะให้ความรู้เราบ้าง อย่างที่ถ้าเพื่อนๆรู้จะรู้ว่าเวลาเราไปถามช่างแล้วเราอยากรู้อะไรอ่ะบางที เขาอาจจะห่วงวิชาในช่างในเอเชียเนี่ยเขาจะห่วงว่าแบบเอ้ยอันนี้เขา กว่าจะรู้มาเขายากนะอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ผมก็เจออาจารย์ท่านหนึ่งชื่อแกชื่ออาจารย์วัด แกก็สอนซ่อมนาฬิกามาเป็น10ปีแล้วแกก็ทำคอร์สแกเองอย่างเงี้ยครับแกเคยไป training ต่างประเทศนะฮะแกเคย อยู่ บริษัทนาฬิกาใหญ่อย่างเงี้ยฮะก็แกก็สอนทำคอร์สผมก็ไปขอเรียนกับแก เรียนอยู่ปีหนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นพอเรียนอยู่ปีหนึ่งผมก็ดูทิศทางว่าผมชอบแค่ไหน ปรึกษาแก แกก็บอกว่าเนี่ยที่เมืองนอกนะมันมีเรียนจบแบบเป็น watchmaker เลยนะอย่างเงี้ยครับ ก็ลอง search ข้อมูลดูแล้วก็เอาข้อมูลเอาตารางเรียนทั้งหมดหรือว่า course outline ทั้งหมดเนี่ยมาคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์ผมเรียนอย่างนี้พอไหมโอเคไหมก็คุยกันแล้วก็สมัครไปเรียนที่นู่นแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเรียน หลังจากจบกับอาจารย์วัดที่เมืองไทยผมก็ไปเรียนต่ออีกที่สวิสในอีกปีถัดไป
แล้วการไปเรียนที่สวิสนี่มัน เราไปเรียนอะไรบ้าง
ต้องบอกว่าในโลกของนาฬิกามันใหญ่มากนะครับแต่ว่าผมจะแบ่งหลักๆในโลกของการเรียนซ่อมนาฬิกาแล้วกันแบ่งเป็น2อย่างคือเรื่องกลไกกับเรื่องของตัวเรือนนะครับ เรื่องของกลไกก็คืออย่างที่ทุกคนเข้าใจเพื่อนๆทุกคนเข้าใจก็คือว่าการซ่อม เสียเวลาเดินไม่ตรง อันนี้คือหนึ่งคือกลไก อันนั้นสองคือเรื่องของตัวเรือนก็คือเป็นรอยโดนกระแทกมาอ่ะนี่เรื่องของตัวเรือน ตัวเรือนเราก็จะพูดถึงเรื่องการ polishing หรือการขัดตัวเรือน หรือการปัดตัวเรือนที่เพื่อนๆเข้าใจนี่เองนะครับแบ่งเป็น 2 เรื่อง คราวนี้ watchmaker ส่วนใหญ่เขาต้องเลือกว่าเขาจะเดินทางไหนตั้งแต่วันแรกนะฮะ ถ้าในเรื่องของการเรียนการซ่อม เขาเรียกว่าเป็นservice and repair แล้วกันนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นอีก 2 อย่างในทางเส้นนี้มันแบ่งเป็นอีก 2 ทาง ใน 2 ทางนั้นคือ 1 คุณเป็น customer service watchmaker program ก็คือเป็น watchmaker สำหรับ service กับเป็น watchmaker สำหรับในการสร้างอะไรนาฬิกา มันลึกคนละแบบ คนที่สร้างนาฬิกาอาจจะไม่สามารถ service ได้ อย่างเช่นเราไปเจอ watchmaker ต่างประเทศไปหยิบ ยกตัวอย่าง tourbillon ให้เขาช่วย service หน่อยเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ทำเขาไม่สามารถ แต่เขาเป็นหน้าที่คิดกลไกดีไซน์กลไกเป็นภาษาสวิสเขาเรียกว่า horloger ก็คือเป็นคนที่ออกแบบกลไกแล้วก็คิดขึ้นมา แล้วก็ทำให้เรือนนั้นน่ะ ใช้งานได้จริง อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น customer service watchmaker ก็คือเป็น watchmaker ที่เกิดขึ้นมาเพื่อ service นาฬิกาที่ watchmaker คิด แล้วก็ service ได้อย่างมีคุณภาพ กลับไปเป็นแบบ factory setting ครับผม
แล้วมันเรียนยากไหมถามจริง
อ๋อเรียนค่อนข้างเครียดแล้วก็ยากมาก ผมค่อนข้างกดดัน มากคือในชีวิตเนี่ย เรียนปริญญาตรีเรียนปริญญาโทต่างประเทศ มาเรียนซ่อมนาฬิกานี่ผมค่อนข้างกดดันแล้วก็เครียด เพราะว่าสมมุติตอนที่ผมไปเรียนเนี่ย ผมสมมุติว่าผมเขาให้ผม ประกอบกับยังไม่ต้องพูดถึงซ่อมแล้วกันรื้อออกมาแล้วประกอบกลับแล้วไปส่งครั้งแรกก็ตีกลับ มีฝุ่นอยู่เม็ดหนึ่งผมมองยังไงก็ไม่เจอเขาเอากล้อง microscope ขยาย 75 เท่าส่อง นี่ไงมีเม็ดหนึ่งเล็กๆ คุณกลับไปแก้ ผมต้องไปล้างกลับมา service ใหม่จบ ยืนฟังเขามีฝุ่นตรงนี้อีกเม็ดหนึ่งกลับไปแก้ กลับไปแก้อีก วนอยู่อย่างนี้3-4รอบจนผมเข้าใจอ๋อระหว่างที่เราใส่อะไหล่แต่ละชิ้น ระหว่างที่เราทำงานแต่ละชิ้น ต้องสะอาดตลอดเวลา หลังจากนั้นเขาบอกว่าโอเค ถึงเวลาสอนหยอดน้ำมัน พอหยอดน้ำมันเสร็จปุ๊บ ผมใส่ไปปุ๊บส่งไปส่ง น้ำมันคุณมากไปล้นเลอะเทอะออกมาตรงทับทิมทั้งที่ในตาผมมันไม่เลอะอ่ะมันไม่เลอะ แต่พอขึ้นไมโครสโอ้โหมันเลอะจริง ๆ น้ำหนักน้ำมันต้องเบาเล็ก เป็นน้ำหนักที่เหมาะสม แก้อยู่ 4-5 รอบจนเริ่มปรับจนเข้าใจว่าโอ้โหงานมันละเอียดค่อนข้างสูง เขาบอกว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ไม่ผ่านในห้องสอบนะ ถ้าคุณไม่ผ่านครั้งที่2เราให้โอกาสคุณสอบอีกหนึ่งครั้ง หลังจากอีกหนึ่งครั้งเขาให้คุณกลับบ้านมือเปล่านะ
อื
ที่คุณเสียไปคุณเสียเวลาคุณเสียฟรีเลย ค่อนข้างกดดันเราก็เครียด แล้วเราก็ปรับตัวอยู่ช่วงประมาณสัก 2 เดือนนะครับ ค่อยๆ ปรับตัว อาจารย์ก็เป็นงานที่ซีเรียสเลย คนสอนก็ไม่ได้สอนแบบ สอนวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้รับใบกลับบ้านโอ้โหเครียดมาก ไม่ผ่านเขาไม่ให้จบ
แล้วก่อนหน้านั้นเอเรียนอะไรมาถึงไปเรียน watchmaker ต่อ
โอ้โห แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ก่อนหน้านั้นเอเรียนจบการตลาดนะครับ เอจบการตลาดstrategic marketing นะครับ เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดโดยตรง แล้วก็ เอไปจบการเงินที่อังกฤษนะครับ จบการเงินแล้วเอก็กลับมาอยู่ธนาคาร ครับ อยู่สักพักหนึ่งเอก็ชอบนาฬิกาตั้งแต่เด็กแล้วแหละก็เริ่มแบบซื้อขายบ้าง แล้วก็แบบซื้อสะสมบ้างเนี่ยครับ แล้วก็ มาช่วงโควิดมันว่างไม่มีอะไรทำ ก็เลยชวนภรรยาไปเรียน
เรียนนี่เรียนพร้อมกัน2คนเลย
เรียนพร้อมกันสองคนเลยครับ
ถ้าเพื่อนๆไปที่บริษัทไปที่ร้านซ่อมเขาเนี่ยจะเห็นว่าคุณภรรยาเป็นคนซ่อมนะ
ครับ
คุณเอเขาจะเป็นคน ขัดตัวเรือน
ครับ
ซึ่งการขัดตัวเรือนเนี่ย ผมต้องบอกกับเพื่อนๆว่าในประเทศไทยเนี่ยที่ผมเคยรู้จักกันมาเนี่ยผมก็เคยเห็นคนขัดมาหลากหลายนะการขัดเนี่ยถามว่ามีมาตรฐานไหมเขาคงมีมาตรฐานของเขาแต่ว่าเวลาผมดูเนี่ยผมจะกังวลนิดหน่อยว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาขัดเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะพอผมไปดูของคุณเอเนี่ยผมก็ตกใจอีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยเมืองไทยนี่ มีเครื่องไม้เครื่องมือ อะไรขนาดนี้แล้วเหรอแล้วการขัดเนี่ยมันซีเรียสขนาดนั้นเหรอถ้าเพื่อนไม่ได้ไปดูคลิปของผมนะ ที่สัมภาษณ์คุณเอเขาเนี่ยนะผมก็คงไม่ได้ถามตรงนั้นซ้ำนะฮะแต่ผมจะถามอะไรที่มันฟังแล้วอาจจะสนุกสนุกหน่อย ลงทุนไปเท่าไหร่
ถ้านับจาก day one ที่ผมเรียนจนถึงวันนี้ผมนั่งนับดูประมาณ17ล้านนะ
17 ล้านแล้วเมื่อไหร่จะคืนทุน
17ล้านเมื่อไหร่จะคุณผมทำเพราะความรักอ่ะผมชอบนาฬิกาบางทีเราซื้อนาฬิกาเรายอมขาดทุน 20-30% เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้คืนแต่ว่าเราทำเพราะความรักแล้วเราสามารถตื่นมาอยู่กับมันได้ทุกวัน
แต่ประเด็นมันคือสมัยก่อนเนี่ยมันรัก
ครับ
เฉยๆ
ครับ
สมัยนี้มันทำเป็นอาชีพ
ครับ
มันต่างกันไหม
มีความกดดันเพิ่มเพราะคนนี้ ความรู้สึกที่ลูกค้าเข้ามา collector เข้ามาด้วยความหวังเขาเข้ามาด้วยความหวังว่านาฬิกาเขาเกิดปัญหาเป็นรอยอย่างเงี้ย หรือเสียตรงเนี้ยคุณช่วยทำให้มันกลับมาให้สวยเหมือนที่ฉันเคยรักมันวันแรกได้ไหมฉันอยากจะเห็นแบบอย่างนั้นเขามาด้วยความหวังพอเขามาด้วยความหวังเขาบอกเขาผมฟังก่อนเพราะว่าเราต้องฟังว่าลูกค้าเขามีความคาดหวังมากน้อยขนาดไหน นาฬิกาเนี่ยเขาบอกว่าช่างนาฬิกาเนี่ยตอนที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณพยายามที่ทำให้มัน perfect เนี่ย finally you fuck it up คุณจะทำมันพังคือคุณต้องเดินทางสายกลางคือพอที่จะสวย มองว่าสวยคุณให้คุณหยุดที่จะพยายามทำมันคราวนี้ผมก็ต้องชั่งใจระหว่างว่าถ้าผมทำให้มันโหสวยมากแต่มีความเสี่ยงเนี่ยผมต้องชั่งหยุดให้ทันก่อนที่จะเกิดข้ามเส้นแดงไปก็มีความเครียดคำตอบคำถามพี่เล็กก็เลยว่าเราทำทุกเรือนอ่ะเพราะว่าเราทำเองเราไม่ได้จ้างใครทำแล้วเราก็ต้องการให้งานมันสวยให้ลูกค้าเห็นเปิดมาแล้วต้องการโอ้โหว้าว ขอบคุณมากคุณสวยจริงๆเขาได้นาฬิกากลับไปเขาดีใจ ผมได้เงิน <laughs> ครับ
ก็ เมื่อกี้คุณเอเข้ามาถึงเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคืนผมนอนตี 3:30นั้นก็เลยมาสายนิดนึง
ครับ ครับ
ผมก็แบบไม่ได้ว่าอะไรนะมันจริงๆไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ครับ
แต่ผมจะถามต่อไปว่ามีความเชี่ยวชาญการขัดตัวเรือนยี่ห้ออะไรบ้างครับ
หลักๆที่ผมทำอยู่ต้องบอกว่านาฬิกาส่วนใหญ่เลยต้องเป็น Rolex ละกันแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Cartier Panerai Patek นะครับ ก็ประมาณนี้จำนวนงานส่วนใหญ่จะไปเป็นหนักที่ Rolex ถามว่าความชำนาญก็เลยจะชำนาญ Rolex ซะเยอะเพราะว่าได้ทำบ่อย ได้ทำเครื่องมือที่มันสามารถเข้าทรงของ Rolex ได้พอดีนะครับ
แล้วงานซ่อมล่ะฮะแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมันคือศาสตร์คนละศาสตร์ ดีมากครับที่พี่เล็กถามเรื่องนี้เพราะว่าอย่างลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้าใจว่าไปซ่อมนาฬิกาทุกที่แล้วกันไม่ใช่เฉพาะที่ผมจะเข้าใจว่าเอ้ยช่างซ่อมนี่มันต้องขัดได้ด้วยทุกคนจะเข้าใจแบบนี้ว่าช่างขัดด้วยนะแต่ว่างานซ่อมกับงานขัดมันคือศาสตร์คนละศาสตร์นี่คือที่สวิสเขาพูดเลยสมมติว่างานซ่อมเนี่ยเป็นงานอะไรที่ต้องใช้ความ delicate คือความละเอียดนุ่มมือนะครับงานขัดเนี่ยมนุษย์ต้องเอามือของเราเข้าไปชนกับมอเตอร์ที่หมุนด้วยความแรง 2,800 รอบต่อนาทีมันแรงมากแล้วมือต้องอยู่อย่างนั้นหมายความมือคุณต้องสั่น แต่พอคุณทำนาฬิกาเนี่ยคุณจะดูแลเข็มคุณจะดูแลหน้าปัดเนี่ยมือคุณต้องนิ่งมันเป็นงานที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงแล้วเขาจะแยกคนขัดกับคนซ่อมเป็นคนละคน ไม่มีบริษัทไหนสวิสให้คนขัดกับคนซ่อมเป็นคนคนเดียวกัน จะมีในเอเชียซะส่วนใหญ่ที่จะเห็นว่า เขารวมงานสองงานเป็นคนคนเดียวต้องบอกว่าช่างเอเชียเก่งนะเก่งคือเก่งหลากหลายแต่ช่างสวิสจะเก่งแค่เก่งลึกแต่เก่งแคบแต่ลึก ช่างเอเชียจะเก่งหลากหลายแต่อาจจะไม่ลึกเท่าช่างสวิส
ก็ผมจะบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ว่าผมมีความรักและหลงใหลนาฬิกามายาวนานนะแล้วผมก็ซื้อนาฬิกามาเยอะแต่การซื้อนาฬิกามาเยอะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมกลัวมาโดยตลอดก็คือการขัดตัวเรือนนั้นผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ยอมขัดตัวเรือนเพราะว่าผมเคยเอาตัวเรือนไปขัดแล้วมันเสียไป2เรือนนั้นเป็นนาฬิกาวินเทจที่ผม สมัยก่อนผมก็รักมันพอสมควรนะฮะแล้วพอมันไปขัดปุ๊บมันเสียเหลี่ยมมันเสียรูปแบบแล้วช่างเขาบอกว่าก็ผมก็ทำดีที่สุดแล้วมันก็จบด้วยประการเช่นนั้น
ครับ
นั้นตอนนี้เนี่ยพอผมมาเจอคุณเอเนี่ยพอผมไปดูเขาขัดเนี่ยผมก็เริ่มมีความรู้สึกมีความมั่นใจขึ้นมานิดหนึ่งนะว่าเฮ้ยนาฬิกาเนี่ยมันอาจจะขัดแล้วมันอาจจะไม่ได้เสียมูลค่าไม่ได้เสียความรู้สึกอย่างที่เคยเป็น ตรงนี้คุณเอจะโน้มน้าวเรายังไง
จริงๆแล้วถ้าจะพูดเรื่องของการขัดเนี่ยเริ่มแรกเลยเนี่ยคำถามที่เจอเยอะที่สุดของการขัดก็คือว่าขัดแล้วเสียเหลี่ยมไหมขัดแล้วเนื้อหายไหมอย่างที่พี่เล็กบอกขัดแล้วทรงเสียไหมแล้วงานนาฬิกาขัดกับไม่ขัดดูออกยังไงจะเลือกขัดหรือจะเลือกเก็บแบบมีรอยอันนี้คำถามที่เจอเยอะมากอันนี้ผมจะจัด tier แบบนี้อันดับหนึ่งก็คือว่านาฬิกาที่ไม่ขัดและสภาพสวยเนี่ยคือนาฬิกาที่ดีที่สุดไม่ขัดเนี่ยต้องดีกว่าขัดอยู่แล้วนะครับนาฬิกาที่สวยๆจากโรงงานนั้นต้องดีอยู่แล้วแต่คำถามคือว่าเมื่อคุณใส่แล้วเกิดอุบัติเหตุ เกิดเป็นรอยคุณจะรับมันได้ไหม อันที่สองก็คืออันเนี้ยคือคุณต้องเอางานขัดเข้ามาช่วยแล้วเพื่อที่จะลบในส่วนที่ว่าโอเคคุณไม่อยากเห็นคุณไม่สบายใจแล้วคุณไม่อยากเก็บเรือนนี้แล้วคราวนี้งานขัดคนที่ขัดเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าใจตัวเรือนไม่อย่าเพิ่งขัดเก่งเข้าใจก่อนว่าโอเคตรงนี้มันเป็นเส้นโค้งนะตรงนี้มันเป็นเงานะตรงนี้มันเป็นซาตินเป็นเส้นลายซาตินลายด้านนะ พอคุณเข้าใจเสร็จปุ๊บคุณถึงจะรู้ว่าเครื่องมืออะไรเข้ามุมไหนเข้าตรงไหนตรงไหนต้องบังตรงไหนต้องปล่อย อันนี้อันที่2อันที่3ก็คือว่าคนขัดเนี่ยจะต้องเข้าใจในเรื่องของจุดที่ผมบอกว่าคือจุดเส้นแดงสุดท้ายว่าตรงนี้ไม่สามารถแตะต้องได้เป็น limitation ของเคสตัวนี้แล้วคุณต้องแจ้งลูกค้าว่าโอเคเคสเนี้ยคุณทำกลับมาได้ 70% นะลูกค้าจะรับได้ไหมคุณอาจจะในใจคุณอาจจะคิดว่าคุณทำได้90แต่คุณต้องบอกลูกค้าว่า 70-80 รับได้ไหมถ้าผมทำกลับมาคราวนี้มันก็จะพองานออกมาเนี่ยมันลูกค้าก็จะ expect แล้วว่าโอเคฉันจะแก้กลับมาได้จะทำไหมอันที่1อันที่2ทำแล้วจะสวยแค่ไหนเราช่วยประเมินเบื้องต้นถ้าเคสที่มันทำแล้วไม่มีความเสี่ยงผมจะบอกว่าโอเคอันเนี้ยผมเติมเนื้อนะกลับมาสวย คือลูกค้าพอใจแน่นอนแต่ถ้าอันเนี้ยมีความเสี่ยงนะกลับมาได้ไม่ร้อยนะ 80% 70% ผมบอกลูกค้ามันก็จะเริ่มทำให้เราเห็นปลายทางเดียวกันว่ามันจะไปถึงตรงไหน ครับลูกค้าก็น่าจะสบายใจมากขึ้น
แล้วถ้าเคสที่มันขัดมาแล้วมันเสียทรงไปแล้วล่ะ เราแก้กลับได้ไหม
ถามว่าแก้กลับได้ไหมคำถามนี้มันลึกเพราะว่า มันเสียทรงเยอะขนาดไหนทุกวันเนี่ย10 ปีที่ผ่านนี้มันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า laser welding นะครับในคอร์สที่ผมเรียนก็ได้เรียนมาเป็นการแก้ทรงที่เสียไปแต่ไม่ใช่ทุกจุดทรงที่เป็นเหลี่ยมพอแก้กลับมาได้เราใช้เทคโนโลยีใช้เนื้อนะครับเนื้อเดียวกับนาฬิกาสแตนเลสเติมเนื้อเข้าไปแล้วปาดกลับมาแล้วใช้คาลิเปอร์วัด ให้มันทรงตรง มีสัดส่วนเดียวกับ original นะครับก็ทำได้เป็นบางเคสเป็นบางส่วนของนาฬิกาแล้วกันต้องดูเป็นเคสเคสไปครับ
งั้นถ้าหมายความว่าถ้าเป็นเคสที่เราทำบ่อย
ครับ
เรารู้สัดส่วนของมันก็มีโอกาสจะกู้ได้สูง
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเราตั้งเราจำองศาเราโน้ตองศาไว้ ว่าตรงนี้ต้องเป็นองศานี้โรเล็กส่วนนี้เป็นองศานี้เราก็จะ ค่อนข้างทำได้ใกล้เคียง
แต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาวินเทจแก้กลับได้ไหม
อ่า ยากต้องดูเป็นเคสเคสไปครับมันยากเพราะว่าบางทีเราคือช่างที่ขัดผมนี่รุ่นใหม่นะผมต้องเป็นช่างรุ่นใหม่นะผมก็ไม่รู้ว่าบางทีผมต้องโทรถามพี่รุ่นเก่าๆว่าเฮ้ยตรงนี้พี่มันโค้งหรือมันเหลี่ยมพี่ตรงนี้มันเป็นเงาหรือเป็นด้านมันไม่เห็นลายเดิมแล้วอะมันกลายเป็นด้านมันเป็นเงาว้าไปหมดแล้วอะต้องโทรถามแบบรุ่นพี่ที่เขาเก่งๆเนี่ยครับว่าเฮ้ยมัน original มันเป็นยังไง พอ พี่ๆเขาเก่งเขาบอกมาอ๋อผมก็กลับไปทำลายแบบให้มันใกล้เคียงที่สุด
เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงฮะลองกลับไปดูคลิปของผมนะฮะที่ไปถ่ายที่ร้านคุณเอเขานะฮะก็จะได้ตรงนั้นเขาอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดและค่อนข้างยาวนะฮะนั้นคลิปนี้ผมไม่อยากจะยาวมาก ก็เพื่อนๆลองไปดูคลิปนั้นแล้วก็ลองย้อนกลับมาดูคลิปนี้อีกรอบหนึ่งผมว่าก็จะได้อรรถรสมากขึ้นนะฮะคลิปนี้เราไปก่อนเดี๋ยวเราจะมีต่ออีกคลิปหนึ่งไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ลาก่อนนะครับชอบคลิปผมฝากคอมเมนต์นะฮะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมว่าคุณเอลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ